แนวคำถามเกี่ยวกับหลักสูตรชุดที่ 3 นะครับ คำถาม ตารางเรียนตามหลักสูตร กิจกรรมหรือประสบการณ์จะต้องจัด คำตอบ จัดแบบไม่มีตารางเรียนที่ตายตัว จะต้องปรับตามความสนใจหรือประสบการณ์ของเด็กนะครับ คำถาม หลักสูตรกิจกรรมหรือประสบการณ์ ผู้เรียนพัฒนาด้าน คำตอบ ผู้เรียนพัฒนาด้านพุทธิพิสัย จิตพิสัย และทักษะพิสัยนะครับ คำถาม นำเอาวิชาที่เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันมาบูรณาการและรวมกันจัดอยู่ในหลักสูตร คำตอบ จัดอยู่ในหลักสูตรหมวดวิชานะครับ คำถาม หลักสูตรเอกัตภาพ เชื่อว่า คำตอบ หลักสูตรเอตกภาพ เชื่อว่าแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะของตนเอง มีความเป็นอิสระ ต้องมีความรับผิดชอบในการตัดสินใจของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพนะครับ คำถาม จะต้องฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองมีความสนใจ ตามหลักสูตรเอกัตภาพเกี่ยวกับ คำตอบ ตามหลักสูตรเอกัตภาพเกี่ยวกับความกระตือรือร้น และทัศนคติที่ดีของผู้เรียนนะครับ คำถาม พัฒนาสมรรถภาพผู้เรียนเฉพาะด้าน มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ระหว่างจุดประสงค์ กิจกรรมการเรียน และบั้นปลายของนักเรียน จัดอยู่ในหลักสูตร คำตอบ จัดอยู่ในหลักสูตรเกณฑ์ความสามารถนะครับ คำถาม การจัดการศึกษาสายอาชีพ จัดตามหลักสูตร เป็นการพัฒนาสมรรถนะเฉพาะด้าน เช่น คำตอบ การจัดการศึกษาสายอาชีพ จัดตามหลักสูตรเกณฑ์ความสามารถ เป็นการพัฒนาเฉพาะด้าน เช่น พิมพ์ดีด ชวเลขนะครับ คำถาม การเรียนรู้ตามหลักสูตรความสามารถเหมาะกับการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนด้าน คำตอบ เหมาะกับการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนด้านทักษะนิสัยนะครับ คำถาม เป็นการจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น ส่งผลดีต่อการดำเนินชีวิตจัดตามหลักสูตร คำตอบ จัดตามหลักสูตรบูรณาการนะครับ คำถาม ผู้เรียนและผู้สอนจะต้องร่วมกันศึกษา ค้นคว้าวิจัย ตามหลักสูตรบูรณาการเกี่ยวข้องกับ คำตอบ ตามหลักสูตรบูรณาการเกี่ยวข้องกับทักษะความสามารถในการแก้ปัญหานะครับ